ามหลังแต้มเดียวเสิร์ฟดีจี้มาแม่ โยกโอ้ยละเอียด ละเอียด เน้นๆโอ้โห เปิดได้ ยกดีไหมดีสุริยนต์โอ้โหเตะทิ้ง 9เสิร์ฟจี้มาแม่ดูมงคล โอ้โห มาแล้ว
ขอส่งซิตี้ได้แต้ม
กฤษดาเนาสาอัดจี้มาที่ แสนไกลประเด็นชมนี้เปิดได้สุวิชาธาราโยกลูกนี้สุริยนต์เรียบร้อย ลูกนี้สุริยนต์เรียบร้อย ตามหลังอยู่3คะแนนเสิร์ฟจี้มาที่พุทธิพงศ์วงมงคลชง มีบล็อกไหมบล็อกครับออกมาได้แต่ว่าโอ้
ขอส่งซิตี้ได้แต้ม
ย โอ้ยโดดขวางขึ้นมา
ขอส่งซิตี้ได้แต้ม
โอ้โหเอาละครับดูการเสิร์ฟปั่นอีกทีหนึ่งแม่มงคลงัดยกลูกนี้ตั้งของสุริยนต์อยู่ไหมเอายังได้ยกมาใหม่แก้ปวดดาบสองมีบล็อกอีกแต่ว่าบล็อกไม่ถึง
ขอส่งซิตี้ได้แต้ม
โอ้โห มันเหลือเกินครับลูกนี้งัดทีเด็ดลูกไหนมาใช้อัดหรือเปล่าอัดจี้ไปที่มงคลปัทวงศ์แล้วแสนไกลโอ้ยแม่เตะทับโอ้โห
ขอส่งซิตี้ได้แต้ม
ยังไม่เกมครับโอ้โห